อยู่เป็นคน แตนตอดทั้งนั้น เรียบร้อย 10 กว่าแม่
กูก็ตีเอา ตีเอา ตีของสองให้มันเลียน
โอ้ รถอยู่พุ้น
โอ้ย เชือกไปเกี่ยวนู่นเลย เชือกยาวเลย โอ้ย ประตูออกเลย
มันอันนี้บ่เป็นดอก งัวตัวนี้เตะบ่เป็น
มันบ่เตะ มันบ่เตะ
ตีมวยไม่เป็น เตะเป็นทุกคนเลย
ย่างเลย แบบนี้ละ
แม่ แม่ ไม่ฟังทีหน้าเบิดไล่มันเรียนไป
ไล่ป้องไป ไล่ไป ไป ไปเนี่ย ไปแล้ว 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 ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยครับ ฝากติดตามสมาชิกใหม่นำนะครับเด้อ อย่า นอนล่ะ
แล้วคนยังเมื่อยนะ
สุด บ่ได้ผล บ่ได้ผล งำ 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 นั่น โอ้ย เกี่ยวคมแสดงว่า เนี่ย เอาไหม ผู้เกี่ยวคม <laughs> อ้าว อ้าว ลุกไป จาดน้ำมันที่ล่ะ โอ้ย เสียกรถอยู่ โอ้ย ระวังเด้อ โอ้
ยังเอามาดิ เอาใหม่แทงมัน แทง บ่อยู่หรอกบัดนี้ มันไปเบิ่ง
วิ่ง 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 เอาใส่รถเลย ใส่ท้ายรถเลย ล็อกไว้เลย
ไปทางพุ้น คนไปทางพุ้น ให้มันมาทางประตู
เปิดประตูกว้าง ประตูกว้าง เดี๋ยว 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 ใจเย็น ล็อกไว้ เออ
มึงได้เสือก โอ้ ว้า หาเรื่องเด้อ หาเรื่องเด้อ ระวังเด้อ เออ
เอาใส่เสื้อนี่แถวบ่ให้อายฮ้อนออก
ใส่
ถ้าแม่นข่อยบ่
เป็นยา เป็นยา
ถ้าแม่นข่อยบ่ได้นอนเมื่อคืน ข่อยเป็นแผลมันปวดคักเท่าใดแต่น่ะ
พ่อกูเงี้ยข้างหนึ่งได้
เฮ้ย
ข้างมันโตมัน
อันเยียงเลย
ข้างก็ เออ หั่นละ
โอ้ย โอ้โห แกดีได้เสือ
เอาเสือกเส้นใหญ่ละก้อนไปเลย
แตนต่อ
แกดีได้เสือ
มองเตะเด้
เอาย่านเข้าที่ ย่านเข้าที่ ย่านเข้าดึงตรงข้อหั่น เออ ไป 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 ดึง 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 ดึงเข้า ดึงเข้า ดึงตรงข้อมันหั่น เออ ย่านเข้า
ไปมึงเมื่อบ่
ยู่เอาไปยังเนี่ย ยู่ง่าย ยู่เอา ยู่เอา ยู่ข้างเอา
บ่มีไม้ บ่มีไม้ดันก้นเนาะ เอาเชือก เชือก เชือก บ่ได้ บ่ได้ เชือก เอาดิ เอาผู้ละขา เอาไป เอาไป ไป
ไป ไป
ไป ไป ไป
โอ้ย บ่เตะหรอก
โอ้ย
เออ
จับ จับ จับเอาเชือกขึ้นที่ล่ะ
มันเตะบ่เป็น มันถีบซื่อๆ ยังว่าห่วย
เอายางปิงปอง
EP นี้ขอกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยเฮา ทีเด็ดนายฮ้อยรวมพลังครับ
25,500 เฮ้ย
ให้ 25,000 เป็นซับเดียว อยู่ไว้ อยู่ไว้ก่อน อยู่ไว้ก่อน หายชวน หายชวน
เฮ้ย เอาล็อกไปเหมือนฮอดแล้วล่ะ
เอาเงี้ยขึ้น ขึ้น ขึ้น ทน